สวัสดีครับผมนักศึกษานาย tanachat srithongtim รหัส 531062038นะครับ จะมาทำชิ้นงานกิฟต์มือจับนะครับผม ก็เริ่มกันเลยครับผม ก็โดยส่วนนี้ครับเราต้องใช้คำสั่ง plane เป็นหลักนะครับสำหรับชิ้นงานนี้ก็มาเริ่มที่ right plane ก่อนนะครับ ครับผมก็จะเริ่มสร้าง plane ก่อนเลยเพราะว่าชิ้นงานนี้จะทำการเหมือนกับใช้คำสั่งเกี่ยว plane เป็นหลักเนาะเราก็สร้าง plane ไปเรื่อยๆโดยที่ plane แรกครับมีระยะห่าง 15นะครับผมจาก right plane ครับผมสร้างไปเรื่อยๆครับ plane ที่2ครับผมกำหนดระยะใหม่เป็น 63 นะครับ ครับแล้วอีก plane หนึ่งก็กำหนดระยะเป็น 115 มิลนะครับผม แล้วก็ plane สุดท้ายนะครับผม เหลืออีก plane หนึ่งก็ทำทั้งหมด5 plane นะครับ 130 นะครับมิล ก็จะได้มา5 plane อย่างนี้ครับรวม right plane ของเราด้วยต่อมาก็จะทำการสเก็ตบน plane ต่างๆครับเอาเริ่มที่ right plane ก่อน ครับผมก็วาดวงกลมขึ้นมาครับผมกำหนด diameter นะครับ 14 มิลนะครับ ครับผมก็ มาวาดที่ plane ที่2ครับผม วาดวงกลมนะครับ วงกลมครับ แล้วก็กำหนด diameter เป็น 14 เช่นกันนะครับ มาที่วงที่ plane ที่3นะครับผม plane ที่ขออภัยครับ plane ที่4นะครับผม วาดเป็นวงกลมเหมือนกันครับสเก็ตเป็นวงกลม ครับรัศมี 14 นะครับ แล้วก็วงสุดท้ายนะครับ เท่ากัน ทีนี้ก็มาวาดที่ plane ที่2 plane ตรงกลางนะครับผมที่เขียนว่า plane 2จะทำการสเก็ตเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับผมก็ไปที่คำสั่ง สเก็ตเลือก polygon นะครับ polygon normal to นะครับ แล้วก็ polygon <coughs> ก็เลือกมาเป็นแปดเหลี่ยมครับผมนะครับเป็นแปดเหลี่ยมนะข้างใน แล้วก็วาดเข้ามา พยายามจัดให้ตรงนะผม ขออภัยครับ diameter ผิดนะครับ เอาใหม่ วาดมาก่อน กะให้ตรงนะครับ แล้วก็ diameter มุมนะครับ เริ่มที่0องศา แล้วก็ diameter ของวงกลมครับ วงกลมของหกเหลี่ยมนะครับกำหนดเป็น ขนาดนี้นะครับผม ก็ได้มาเป็นลักษณะอย่างนี้ มาดูภาพครับ ก็ ต่อมาจะเริ่มใช้คำสั่งที่เกี่ยวกับ plane แล้วก็คือคำสั่ง loop นะครับผมเป็นการเหมือนกันเป็นการดึงผิวชิ้นงานผ่าน plane ต่างๆนะครับผม เป็นคำสั่ง feature ครับกด อันที่2ครับ loop ก็เลือกทีละ plane ครับก็คือ plane 1ครับผม ครับผม plane 1มา plane 2มาที่ plane ที่3 plane ที่4 plane ที่5ครับผม มันก็จะเป็นการแบบเฉลี่ยโปรไฟล์อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มาเซตค่าครับผมก็ เซตกันที่ normal นะครับผม normal profile แล้วก็มุม เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ชิ้นงานแล้วคล้ายๆกริบมือจับอย่างนี้เนาะ ต่อมาทำการ fillet ให้ดูสวยงามหน่อยครับ ก็ fillet ที่มุมตรงนี้ รัศมี 5 นะครับ ครับผม ส่วนด้านนี้ก็ทำการเจาะรูอีกด้านนึงนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไว้ใส่ในแฮนด์ได้นะครับผม ครับผมก็กำหนด diameter เท่ากับ 25 ครับผม แล้วก็ทำการ extrude cut นะครับ เป็นนะครับผมใช้ทางเข้าไป extrude cut เรียบร้อยครับผม ครับผมก็จะได้ใช้งานลักษณะกริบมือจับหน้าตาอย่างนี้นะครับผม นี้เดี๋ยวเอาเพจออกก่อน ก็ขอจบการรายงานไปเท่านี้ครับ